ก็ครับสวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋รักของเชนแนลและเสียตีนะครับวันนี้ก็มาซื้อของเล่นใช่ไหมครับ แล้วก็อย่าเดียวไป นี่ครับแป๊บเดียวเองครับ เดี๋ยวดูครับว่าเขาทำอะไรครับ โอ้โห ตั้งกี่บาท
ร้อย
ฮะ ทำซ่องเป็นร้อยอ่ะ
เอาไปบอกแม่มึงก็แล้วกันแล้วมึงจะมาพูดทำไมมึงไม่รู้ราคาเหรอ
ทุกคนอยากซื้อไหมครับ ราคา400,000ครับมา
แม่มึงก็รู้เอาไปเขา
นี่ราคา400,000ครับทุกคน โอเคครับ